ตำนานให้ชาวเชียงใหม่เขาต้องจำกันไปเลยนะ คุณพ่อคุณแม่พร้อม น้องๆพร้อม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ready ไปครับสับขึ้นไปสับขึ้นไปสับขึ้นไป วิ่งขึ้นไปครับในรอบนี้รอบชิงถ้วยรางวัลครับสาวๆเอ๋ยเกาะกลุ่มกันไว้อย่าทิ้งกันห่างถ้วยรางวัลมีอยู่ห้าใบครับอันดับที่หนึ่งไต่ขึ้นมาครับยังเป็นน้องดิสนีย์
จับแฮนด์แน่นๆจับแฮนด์แน่นๆ
สองสามยังเป็นจากพิจิตรครับเร่งขึ้นมาฮะสมุทรปราการเร่งตกไปหน่อย ตอนนี้ครับในสนามครับน้องมะนาวน้องดิสนีย์น้องพดาน้องลูกหมีน้องเอซินน้องพอใจน้องเบบและน้องคิมคิมครับยังเป็นน้องดิสนีย์ฮะขึ้นมาอันดับที่หนึ่งครับ เบบอันดับสองครับมะนาวอันดับที่สามครับพอใจอันดับที่สี่ลูกหมีอันดับที่ห้าปิดท้ายตำแหน่งได้คิมคิมต้องเร่งหน่อยเนอะลูกอยู่อันดับที่หก ผาดาอันดับที่เจ็ดนะฮะไอซิน
ระวังคอง
ไม่เป็นไรครับวิ่งขึ้นมาแล้วตอนนี้สามอันดับแรก ไปแล้วฮะอย่าให้ล่วงอย่าให้หล่นเท่านั้นพอ
เข้าเส้นแล้ว
และตอนนี้อันดับที่หนึ่งแชมป์ในตำนานและยังคงคว้าแชมป์คว้าชัยได้อันดับที่หนึ่งครับน้องดิสนีย์ อันดับที่สองครับตาม